ขอสัมภาษณ์นะครับ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ ฮะ
พิการนะ
<laughs> พิการไปแล้วครึ่งซี่
เอามาพึกเหรอ
ระดับแบตเตอรี่ในตัวตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ติดลบ มันคือใครแกล้งหนู
เขานึกว่ามีคนแกล้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เด็กตกปลา
ครั้งที่แล้ว ออกเรือไปตกปลาชะโดนะครับพอดีตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะครับผมก็คุยกันไว้ว่าเดี๋ยวเราจะลองตกปลาหน้าดินกันบ้าง
เพราะว่าแดดมันร้อน
แดดมันร้อนตกชะโดไปมันก็ไม่ค่อยกัดเท่าไหร่หรอก
ใช่ หาเรื่องใช่
ก็เลยมาหาผลงานตกปลาหน้าดินเพราะว่าตอนที่เราออกเรือไปเนี่ยเราเห็นมีปลายี่สกนะขึ้นดีดน้ำไซ
ปลายี่สกปลาสวาย
ส์สวยเลยสวายก็เห็น
ใช่ใช่
วันนี้ก็เลยติดคันหน้าดินมาประมาณสัก 3-4 คัน
ใช่
ก็วันนี้เราเตรียมเหยื่อพวกลำขนมปังแล้วก็ไผ่เขียวเลยเดี๋ยววันนี้จะลองบ่อทรายบ้างก็เดี๋ยวลองหาผลงานกันไปเตรียมเหยื่อ
ไปดูกันว่า
วันนี้ตะกร้อเบอร์9เหรอเนาะ
ใช่
ใช้เบอร์9เผื่อโดนปลาใหญ่
มีไม่มีนี่คน
ลองดูว่ามันเหนียวว่าเงี้ย
ขับรถไปขายกุ้งนะเนี่ยเขาอะ
เดี๋ยวเราจะตกกันหน้าแพนี่แหละครับ อุ้ยไกลจังอะ
ถึงแล้ว
เฮ้ยกินปึ้งอยู่เปล่า อยู่เปล่าเฮ้ย มีลุ้นตั้งแต่ไม้แรกครับ ใช้สวยไหม
อุ้ย
อุ้ยปลาอุ้ยเปล่า โอ้โถเอ้ย
ไปแล้ว
อุ้ยเขินเลย
ปลามันเล็ก
ปลามัน
อย่าพูดเลยว่าลากออกแอร์เลยเนี่ย
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยในรังมีน้ำแข็งวะ
แล้วเนนวัดเปิดก่อนเลยให้หนูตัวหนึ่ง เนี่ย
กินเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกินจริง
ต้องเร็วนะช้าไม่ได้
ปึ้ง งงครับงงครับ งงครับ
ไม่งงนะอันนี้ปลามันกินแรงนะ
ไม่ทันวางคันเลยครับ
ฟุกแหละดูออก
หางแดงว่ะนั่นเอง ฮะ โอ้ยตะเพียนตะเพียน ทักทายครับด้วยตะเพียนอ๋อโอเคนะ ใช้สวยอยู่นะ ประเดิมแล้วครับคลิปนี้มีปลาแล้วครับผม นี่ ไผ่เขียวจินดามณีโอเคสุดยอด หมิวมาเร็ว
ฮะ
ปลากินเนี่ยเร็ว
อีกแล้วหนึ่งวันไม่ติดอีก
ปึ้งเรียบร้อยครับ
โดนสิครับ
ปลาอุ้ยหรือเปล่ามีอุ้ยไหม
ไม่อุ้ยไม่อุ้ยแล้ว
ว้าว อุ้ย หลุดอีกแล้ว
นั่นแหละ
นั่นเนนอะไรโทษนั่นเนน
นั่นแหละเป็นแบกมากไปอ่ะ
โอ้โห โทษทุกอย่างครับยกเว้น
ถือจับเลยถือคันเลย
วันนี้เขาอาจจะหมานเฉพาะชะโดหรือเปล่า
เหยื่อเขาดี
<laughs>
ของเขาดี
เอายังไงนั่นเนนจะเอามาขึ้นมาแล้วนะ
เยอะปลา
ไม่เอาดูถูกเกิน
โอ้ย <laughs>
ดูถูกเกินไปแล้ว วางดีกว่าเมื่อย
เฮ้ยสวยครับมิวหลบดิ ไม่ได้ปลาหลบไป นี่โอ้โหใช้สวยครับ แหมตะเพียนแต่ละตัวนี่สะใจจริง
ให้ทำอะไร
หมิวยืมปลาถ่ายรูปเร็ว
ไม่เอา
<laughs>
อายเขาคนดูเยอะ
โอ้ย จุกยอ
ทำไมไม่
สุดยอดเลยไซส์
โอ้โหใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยอ่ะ
ไข่เขียวสุดยอดเลยอ่ะตีกินตีกินเลยอ่ะ
โอเคโอเค ตามต่อดูซิว่ามันจะมีเฉพาะตะเพียนหรือเปล่านะครับ
แล้วต้องมีไซส์ มิวมิว
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเร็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 ว
ซัดเลยซัดเลยซัดเลย
ปึ้ง โดนเปล่า
อุ้ยมันเป็นลางทำไม
<laughs> จังหวะที่หันมา ห้ามพูดคำนี้
เนี่ยมันติดมานะมันจะมาลูกข้างหน้ามันเพราะอะไรไม่รู้
โทษใครโทษใครถ้ามันหลุด
นั่นเอง ติดว่าหลุดอีก
โอ้
อุ้ยยกขึ้นเลยเหรอ
โห ฝูงตะเพียนถล่มครับ
เอาก่อน
ฝูงตะเพียนถล่ม
ถ้ามันหลุดก็เข้าที่เขาเขาค่ะ
ปึ้ม นี่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่มีใครแกล้งหนู
เขานึกว่ามีคนแกล้งครับ
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอ่ะ ทั่วสมองแล้วนะเข้าใจไหม
ปลากระตุกคัน เขาหลอนมากครับ โดนแกล้งมาเยอะไง
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมากคือแบบ
นึกว่าใครสะกิดคันเงี้ยเหรอ่
ใช อุ้ยสองตัว
เฮ้ยเวอร์
สองตัว
ปลาทู ปลาทู
กินสองตัวเลย
ปลาทูครับ โอ้โห
แล้วสายเอ็นใครอะ
ปลาทูปลาทู
สายเอ็นใครเขาน่ะ สายเอ็นเขามาติดหรือเปล่า
ไม่ใช่
เราเลยแหละ โอ้ปลาทูครับแล้วไซส์สวยด้วย ฝูงตะเพียนถล่ม
FC ปลาทูไม่ได้มีแต่หน้าประตูน้ำนะครับ
บ่อทรายก็มีปลาทูนะครับ ตะเพียนนี่กับไผ่เขียวนี่ชอบกันจริงๆนะ
แล้วเนี่ยเราทำตะกร้อสองลูกดูดิ
อุ้ยพอเหอะ นี่แค่นี้ก็ปั้นกันไม่ไหวแล้วเนี่ย ไหนอะยังอยู่ป่ะ ดู หมิววางพาดไปเลย
รู้สึก เนี่ย
มาวางทางนี้ดิก็เหยียบมาตั้งหัวเรือนี่ดิ ทางนี้ ทางนี้แหละอ่ะ
อุ้ยกินแล้ว
ปึ้ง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  อยู่เปล่า
ทะเลาะกันทีไรปลากินทุกรอบเลยอ่ะ
ไม่ต้องกระตุกแล้วมันติดแล้ว
อยากให้ปลาไหมไม่เอาครับ ตั้มปลาอยู่ใน
ครับ ก็หลังจากที่เราตีริมฝั่งนะครับก็เจอฝูงปลาตะเพียนถล่มนะครับก็เดี๋ยวจะลองย้ายมาตีตรงกลางเลยนะครับบริเวณข้างนอกเนี่ยเพราะว่าเห็นพวกปลาสวายปลายี่สกนะครับขึ้น เดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีปลาสองชนิดนี้เข้ามาทักทายหรือเปล่า ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังหลับไหลกันอยู่นั้น ก็มีปลาใหญ่เข้ามาทักทาย โดนยาวเฟ้ยเลยครับยาวเฟ้ยเลยครับยาวปึ้งปึ้งพอหยุดยาวเลย โอ้โห หลับเพลินๆเลย เอาละครับ
เล่นไปก่อน
ปลาอะไร ใจเย็นๆ โดนจนใหญ่
เขาบอกว่ามีเชือก
เห็นไหม
พี่ต้ามันเล่นยากนะเลยเขาเชือกกับมาเลยหนึ่ง
3ตัวเลยครับ
เนี่ยปลาอยู่
ติดเชือกอยู่ใช่ไหมว่าแล้ว ติดเชือกอยู่นี้นะครับ FC อุ้ย อุ้ย เห็นไหมครับน้ำมัน เรียบร้อย รถถัง
ตัดเลยตัดเลยนั่นเองตัดเลยจับแล้วตัดเลยครับ
หลุดละ นี่โอ้โหสุดยอดเลยไม่คิดว่าจะโดนไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ
น่าจะประมาณ
น่าจะ มีลุ้นคือ
ลักลับ
4 โล 5 โลได้
4-5ได้นะ
ลักลับ
อ่ะ สุดแขนสุดแขนสุดแขนเลย
หืม
เป็นอะไร
อะไร คืออะไร
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวอะไร
เป็นอะไร ทำหน้ามันดีๆหน่อยเอาออกกล้อง
โอ้โห
เร็วดิโอ้นานๆจะโดนปลาใหญ่ที่บึงไม่มีนะอย่างเงี้ย
อยู่เนี่ย
ก็ไปต้องเอ็กซเรย์แขนแหละ
โอ้ยสุดยอด
ทำหน้าตาให้มันดีๆดิ
ฝันดีไหมถามหน่อยตัวนี้
หนูกำลังตาหลับเลย
คือกำลังหลับหลับไปทั้งคู่อ่ะ
กำลังหลับเลยใช่ไหม เออหลับหมดเลย
ปล่อยไปเลยเหรอ ผมว่าปล่อยเลย
A few moments later.
ปล่อยยาว
หมิวนู่นแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วครับโอ้โหวิ่งยาวเลยครับตรงนู้น
โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เบรกเบรกดูเบรกให้น้องด้วยดูเบรกให้น้องด้วย เบรกไม่นั่นหรือเปล่า
ปึ้ง ปึ้
ไม่ต้องย้ำเลนนะมันอยู่แล้ว
ง
ขอสัมภาษณ์นะครับตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ ฮะ
พิการนะ
<laughs> พิการไปแล้วครึ่งซี่
เอามาพึกเหรอ
ระดับแบตเตอรี่ในตัวตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ติดลบ
เฮ้ยเมื่อกี้นอนชาร์จไปแล้วนะ
โอ้ติดลบเลย พี่ก็พยายามจะฟังนะ
อ๋อยี่สกครับ มีไซส์แต่ว่าตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่านะ3 โลได้ไหมอย่างนี้
2 โล 2 โลกว่า2 โลครึ่ง ได้อยู่ว่าง2 โลครึ่ง
เจ้า2-3 โลอ่ะประมาณนี้ โอ้โห มีอะไรจะบอกกับ FC ไหมครับ
ไม่ต้องเรียกแล้วขอนอนก่อนสักแป๊บ
น้องหมิวบอกโชว์ไม่ไหวแล้วครับ
ปลาอีกหนึ่งตัวนะครับ
แล้วเอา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 แล้ว ดังอึด โอ้โหวิ่งยาวๆอย่างนี้ครับเห็นแล้วชื่นใจ มาลุ้นกันครับ FC น่าจะตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วฮะ โอ้โห หลับได้3ตื่นครับ โอ้ยฝั่งนี้มีแต่อ้วนๆครับ เอ้ย โอ้โห ได้ยินเสียงลอกแล้วชื่นใจครับแอด นู่นครับ เด็กตักปลา เรียบร้อย
โย อ้วนเนี่ยครับ
<laughs> เกาะหมดเลย3ตัว เย้ ปลากิน <laughs> เอา ไม่สนใจเลย โอเคสรุปผลกันหน่อยนะแนนวันนี้เป็นยังไงบ้างตกปลาหน้าดิน
ก็ถือว่าโอเค
สนุกเลยเนาะ
ใช่ถือว่าโอเคนะคือเอาจริงอ่ะ มันมีปลาตะเพียนอ่ะกินดีอยู่แต่ว่าเราอ่ะอยากเจอปลาใหญ่
ใช่
คือถ้าเกิดเราตีแบบริมตลิ่งต่อนะคือแบบ
ก็จะโดนแต่ตะเพียนนั่นแหละ
ถ้าโดนแต่ตะเพียนแล้วคือแบบตีปุ๊บกินปั๊บตีปุ๊บกินปั๊บเลย
อ่าฮะ
แต่ว่าเราอยากเจอปลาใหญ่มั่ง
ก็เลย
ก็เลยเอา
ตีทิ้งไว้แล้วมาเฝ้าอยู่ทางด้านนอกนะครับก็ประสบความสำเร็จเลยครับได้ถึง3ตัวเลย
ทิ้งไว้ เพราะว่า ใช่ พาเด็กๆตกปลาธรรมชาติตามแม่น้ำมันไม่มีไซส์ขนาดนี้
ก็เดี๋ยว เราต้องเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเรือออกอีกสักรอบหนึ่งให้น้องหมิวไปตามล่าปลาชะโดต่อเนาะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวให้ชาร์จแบต
ก็เดี๋ยวให้หมิวนี่ชาร์จแบตไปก่อน
สักแป๊บหนึ่ง
พอแบตเต็มปั๊บเดี๋ยวจะออกไปล่าปลาชะโดต่อคลิปหน้าตกปลาชะโดแต่ถ้าคลิปหน้าไม่ได้ปลาชะโด
ใช่
ถ้าคลิปหน้าไม่ได้ลงคลิปปลาชะโดแสดงว่า
ไม่ได้ปลา
ไม่ได้เพิ่มครับ
นี่
โอเคก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับวันนี้เราใช้ไผ่เขียวจินดามณีกินดีจริงๆนะครับนี่ โอ้โห
สุดยอดจริงๆครับไข่เขียว
สุดยอดครับ แล้วตะกร้อ
โหยิ่งปลาตะเพียนนะสุดยอดเลย แล้วก็เป็นนี่เลยครับของจินดามณี
จินเดอ ใช้ตะกร้อพวงนี่แหละครับจินดามณีเบอร์ 9เอง
ใช่ครับนี่เบอร์9นี่ตัวเบอร์9
โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
เหนียวเลย ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย